สวัสดีค่ะ Eating with me วันนี้ขอนำเสนอเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยมากค่ะสำหรับเมนูผัดหน่อไม้ฝรั่งนะคะ กับจุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทำง่ายๆนะคะ กับหน่อไม้ฝรั่งกรอบๆทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไปชมกันได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมพระเอกของเรากันดีกว่าแน่หน่อไม้ฝรั่งนะคะนำมาล้างน้ำให้สะอาดเนาะในที่นี้ยิ้มล้างประมาณ2น้ำนะคะ แบบนี้เลย ก็คือปล่อยให้น้ำเขาไหลแบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบนี้เลยค่ะ ล้างให้สะอาดเนาะแล้วก็เอาพักใส่จานไว้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมขั้นต่อไปเนาะ ต่อมานะคะ เรามาหั่นกันเลยดีกว่านะคะ ยิ้มจะหั่นส่วนโคนที่แบบว่ามันแข็งอะและเคี้ยวไม่ได้ออกนะคะ แล้วก็หั่นตามความยาวที่ชอบนะคะ ถ้าชอบแบบยาวๆก็หั่นยาวสัก2นิ้วก็ได้นะคะ ในที่นี้คือชอบแบบปานกลางก็ประมาณนี้จะได้ประมาณ3ข้อ3ขั้นเนาะ ต่อมานะคะ พริกหั่นฉลับนะคะ เป็นพริกสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ในที่นี้ชอบกินเผ็ดค่ะ ยิ้มเลยเอาเป็นพริกจินดาสีแดงแบบนี้นะจ๊ะ เอามาหั่นฉลับแล้วก็พักไว้ในถ้วยแบบนี้นะคะ สักประมาณ 5 เม็ดด้วยกันนะจ๊ะ 5-6 เม็ดก็ได้ แล้วก็ กระเทียมนะคะ สักประมาณ 5 หัวนะคะ เอามาบุบแบบนี้แล้วก็สับให้ละเอียดนะคะ สับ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 แบบนี้เลยนะคะ พอสับเสร็จแล้วนะทุกคน เอาไว้พักเอาไว้ใส่ถ้วยไว้เหมือนกันนะจ๊ะ ต่อมากระเทียมอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ยิ้มชอบกินกระเทียมมากทุกคน คือนี่เลยใส่ไปเลยทั้งหัว 10 หัวไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มาบุบๆเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ เตรียมไว้นะคะ ต่อมาตั้งน้ำในกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปสัก2ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดจัดแบบนี้ แล้วก็เอาพระเอกของเรานะคะ เข้าไปลวกค่ะ ไปลวกสักประมาณแค่1นาทีเท่านั้นนะคะ ขอย้ำว่าแค่1นาทีนะ เพราะว่าเขาจะได้แบบว่าสีสวยแล้วก็เวลาเรากินเนี่ยน้องจะกรอบพอดีนะคะ แค่1นาที จากนั้นตักขึ้นแล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็นจัด ในที่นี้ยิ้มใส่น้ำแข็งด้วยเลย นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาพักใส่จานไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่คือพระเอกของเรานั่นเอง โอเค นี่คือวัตถุดิบในการผัดนะคะ อันแรกหน่อไม้ฝรั่งลวกที่เราลวกไว้เมื่อกี้ แล้วก็น้องจุ้งใหญ่นะคะ แกะเปลือกผ่าหลังให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็จะมีนิดหน่อยนะตรงนี้เป็น seafood seasoning นะคะ ดับความคาว พริกไทยขาวค่ะ ตัวนี้ก็ดับความคาวเช่นกัน เกลือหิมาลัยสีชมพูนะคะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกสีแดงหั่นแฉลบแบบนี้เลยนะคะ กระเทียมสับนะคะ แล้วก็กระเทียมเต็มหัวบุบแบบนี้ แล้วก็ผงปรุงรสจ้า พร้อมแล้วก็ไปผัดกันได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะแบบนี้นะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เติมกระเทียมสับละเอียดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ผัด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 นะคะ หลังจากนั้นอีกนิดเดียวอีกแป๊บเดียวก็ใส่นี่น้องกระเทียมเต็มหัวแบบนี้นะคะ ที่เราบุบไว้แล้วก็ผัดนะคะ เอามาผัดในน้ำมันอ่อนๆนะคะ ทุกคนจนเหลืองหอมแบบนี้เลย แล้วก็ตามด้วยน้องจุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลงไปผัดนะคะ แต่ขอเน้นย้ำนิดนึงว่าไม่ต้องผัดจนสุกเกินนะคะ เอาแค่
ประมาณนี้นะคะ ให้น้องแบบว่า
ออกสีส้มอ่อนๆแบบนี้เป็นอันใช้ได้ให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะ เอาพระเอกของเรามาได้เลยนะคะ หน่อไม้ฝรั่งที่เราลวกเอาไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปนะคะ พร้อมกับพริกสีแดงหั่นแฉลบซอสหอยนางรมนะคะ เครื่องปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผัดในคราวเดียวกันไปเลยทุกคนใส่ในคราวเดียวกัน ผัดให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องนานมาก เอาแค่ 2 นาที 2 นาทีเท่านั้นทุกคน ประมาณ 2 นาทีปุ๊บนะคะ ให้ทุกคน เตรียมนะคะ ตัวที่เป็น seasoning ค่ะ seasoning food seasoning ตรงนี้ seafood seasoning ตรงนี้นะคะ แล้วก็ พวกอะไรนะ พริกไทยนะ พริกไทยขาวตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวเกลือหิมาลัยสีชมพูเนี่ยเพิ่มความแกรมติดแกรมหน่อยๆนะจ๊ะ ใส่พวกนี้ไปจะดูแบบไอ้แกรมอะไรเงี้ย แต่ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันประมาณ 1 นาทีเท่านั้น 1 นาทีขอเน้นย้ำนะคะว่าแค่ 1 นาทีแล้วก็ปิดไฟ เตรียมตักใส่จาน เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะสาว ดูสีดิ เขียวส้มแดงอ่ะทุกคนมันดูแบบ โอ้ my god น่ากินมากนะคะ น่ากินแล้วก็ ดิฉันลองชิมไปแล้ว กุ้งนี่แบบเด้งเด้งแบบเด้งในปากอะเคี้ยวกับอะไรไอตัว หน่อไม้ฝรั่งกรอบๆ โอ้ my god อร่อยมากทุกคนลองทำดูนะคะทำไม่ยากเครื่องปรุงน้อย ลองไปทำกันได้เลย และอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ